ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะของเราค่ะ NamtanFilm เรื่องอะไรคะ
ค่ะ ปีนี้นะคะ NamtanFilm นะคะ
ค่ะ
Her รักของเธอค่ะ
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้ใครรับบทอะไร
ค่ะ ในเรื่องนะคะ น้ำตาลรับบทเป็นอโปค่ะ
ค่ะฟิล์มรับบทเป็นปอป่านค่ะ
เรื่องราวนิดนึง
ค่ะเอ่อเรื่องราวเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอะไรใหม่ๆกับเอ่อของบ้าน
อะไรใหม่ๆ ค่ะ
จี เอ็ม ที วี ด้วยแล้วก็เป็นช่องใหม่ๆของ
ค่ะ
Community จี แอล ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ในเรื่องก็จะเป็นอโปนะคะ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เอ่อถูกจ้างไปแต่งงาน แล้วก็ความวันวันวันแต่งงานเนี่ยได้รู้ความจริงว่าโดนเหมือนโดนแบบนอกใจอีกทีหนึ่งโดนหักหลังค่ะ
โดนหักหลังค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นมันเลยทำให้เอ่ออโปเนี่ยเขาต้องกลับมาแก้แค้นโดยการที่เปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือศัลยกรรมร่างกายตัวเองทั้งหมดก็คือเรื่องนี้น้ำตาลก็เรียกได้ว่ารับบทเป็นในการในการแปลงแปลงโฉมมาแล้วค่ะเป็นเป็นเหมือน
แก้แค้น
transgender ซึ่งก็เป็นเอ่อบทที่ท้าทายกับน้ำตาลมากๆ แต่ว่าในฐานะนักแสดงคนหนึ่งน้ำตาลก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่น้ำตาลได้ได้รับโอกาสแบบนี้ แล้วก็ตั้งใจจะทำให้ให้เต็มที่ที่สุด
ดูแบบท้าทายมาก
ใช
ใช่ค่ะ
่น่าดูมาก
เออแบบใหม่ๆมากๆเลย
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วที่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 มองว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับ จี แอล ด้วยก็คือสุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นน้ำตาลกับฟิล์มที่เล่นคู่กันแต่ว่าในเรื่องของเพศอะค่ะน้ำตาลก็เชื่อว่าไม่ว่าเราจะอยู่ใน
อ่า
status ไหนในเพศไหน ความรักมันก็สวยงามเสมอ
อือ ค่ะ
อ่าของพี่ฟิล์มนะคะเรื่องนี้
ค่ะของน้องฟิล์มก็ปอป่านเป็นเด็กสาวที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยเราในเรื่องเราจะไม่รู้ว่า
ใสๆเรียงสาเลย
ใช่เป็นเด็กใสๆที่เข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าตกหลุมรักแล้วก็คิดเปลี่ยนแผนเขาเรียกว่าเปลี่ยนแผนหรือเปล่านะ
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นอุปสรรคในการแก้แค้นของอโปแล้วกัน
อุปสรรคอ๋ออุปสรรคในการแก้แค้นค่ะใช่อ๋อใช่ค่ะ
เพราะเราใจอ่อนแน่นอนแล้วดูทรงแล้วแน่นอน
เพราะว่าคนที่เราแค้นเนี่ยคือพี่สาวของเขา
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องแบบทำลายครอบครัวคนที่เรารักอะไรเงี้ย มันก็จะในเรื่องมันก็จะดำเนินต่อไปอย่าง
ใช่
กลิ่นดราม่ามา
เข้มข้น
ใช่โดย
มากแล้ว
สุดๆ
โดยที่เราก็ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
อีกแล้ว
ปอปากก็เลยบอกว่าผู้หญิงชอบยังไง เดี๋ยวป่านสอนเอง
เดี๋ยวปานสอนเองค่ะ
เพราะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ย
ใช่
เอออุ๊ยแบบอยากดูแล้วอะ
อยากดูเหมือนกันค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเลย
อยากดู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
<laughs>
เออพอแบบว่าพอแบบผู้กำกับบอกเฮ้ยเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราฟังแล้วยังไงบ้างคะแบบตอนได้สตกตกรับเนี่ย
โห ต้องต้องตอบรับเล่นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้รับบทนี้ค่ะ แล้วก็เป็น original ด้วย ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน
เออ
นิยายอะไรเงี้ย ก็ก็ยิ่งชอบไปใหญ่เลย เพราะว่าไม่อยากให้ใครอ่านนิยายก่อนจริงๆ ก็อยากให้เป็นแบบเรื่อง original ซึ่งก็เป็นช่องใหม่ๆด้วย
ไปรอลุ้น
ซึ่งสำหรับสำหรับน้ำตาลนะต่อให้เป็น จี แอล เพราะว่าเป็นน้ำตาลกับฟิล์มเล่น แต่ว่าน้ำตาลมองว่าเป็นเป็นการเล่าเรื่องแบบ แอล จี บี ที เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็
ตีกว้างไปอีก
ก็คิดว่าจะตกคนนอก community เข้ามาดูเรื่องนี้ได้ได้เยอะค่ะ ก็ว่าคาดหวังไว้
แต่เราก็ต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะแบบเปิดกล้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อสิ่งที่จะต้องเตรียมก็ความรู้ทั้งหมด
อืมค่ะ
ในในในการแปลงเพศของ transgender นะคะ แล้วก็ความคิดความอ่านที่ต่อให้เขาแปลงเพศมาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าข้างในเขายังเป็นอโปคนเดิมอยู่ แต่แค่ด้านนอกไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องไปทำการบ้านอย่างหนักเลยค่ะเรื่องนี้
ของของฟิล์มล่ะคะเตรียมยังไงบ้าง
ของฟิล์ม
เตรียมยังไงไม่ให้คนข้างๆตกหลุมรักก่อนเลยอะ
ยากอันนี้จะยากแล้ว
ปกติไม่ต้องทำอะไรก็ก็แพ้อยู่แล้ว
ฟิล์มอาจจะไปทำการบ้านในเรื่องของทิศทางการแสดงมากกว่าค่ะว่าเราจะเล่นออกมาให้เป็นรูปแบบไหนให้คนไม่จำไม่ติดภาพเรากับเรื่องก่อนๆอะไรเงี้ย
อ่า
อืมค่ะ
เพราะเราเล่นมาแบบโอ้โหแบบเยอะแล้ว
เหมือนครั้งนี้จะปล่อยใจมากขึ้นไหม
ว้า
ปล่อยมาตั้งนานแล้วค่ะ
หนึ่งดอก
<laughs> เติมซะหน่อย
เรื่องนี้นะเราก็จะได้ดูปีหน้าไหมคะเนี่ย
ปีหน้าค่ะปีหน้านะ
ปีหน้าไหมพี่
หรือเปล่า ไม่มั่นใจ
รอลุ้นรอ
ไม่มั่นใจรอลุ้น
แต่ว่าถ่ายถ่ายปีหน้าแน่นอน
ค่ะ
แต่แฟนๆอยากดูแล้วนะเพราะพูดกันอยากดูแล้ว
หนูว่าอยากเช็คมากมือถือตอนนี้กระแสเป็นยังไงคือเขายังไงเขาโอเคไหมเขายังตามเราอยู่ไหมตอนเนี้ย
เขารออยู่เขา
เขารออยู่เหรอ
อ๋อเขารออยู่ใช่ไหม
รอ
โอเคตื่นเต้นน่าเพราะว่า
โอ้ยดีใจดีใจ
เป็นอะไรที่ใหม่มากเพราะเมื่อกี้อยู่ใต้เวทีเราก็ลุ้นกันว่าแบบกระแสจะเป็นยังไง
ใช่
เหมือนตอนที่เราลุ้นตอนพลูโตเลย
เราเราหวั่นใจอะไรนะเราหวั่นใจเออถ้าพูดขนาดนี้
เราหวั่นใจ
ยังไงยังไง
เราหวั่นใจในเรื่องของเท่าที่เราอ่าน feedback ของแฟนๆอะไรเงี้ยคือเขาก็จะอยากได้แบบช่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่เคยมีช่องแบบนี้มาก่อน แล้วเขาก็ไม่เคยพูดถึงช่องแบบนี้มาก่อน เพราะสำหรับน้ำตาลน้ำตาลมองว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆ เราก็เราก็ตื่นเต้นว่าเขาจะซื้อไหม แต่ว่าในฐานะนักแสดงอ่ะ คนที่ตามเราสองคนอยู่ในในในผลงานการแสดงของเราน้ำตาลเชื่อว่าทุกคนจะจะพร้อมเปิดรับมัน
แล้วของน้องฟิล์มนะคะมีแบบกังวลอะไรไหมเรื่องนี้
ของฟิล์มก็อยากอยากแค่อยากทำให้เต็มที่กับหน้าที่ของตัวเอง
ฝากซีรีส์ของเราค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะกับเธอรักรักของเธอ
รักของเธอ
รักของเธอนะคะ
รักของเธอ
ก็เออเป็นซีรีส์รสชาติใหม่ๆของบ้าน จี เอ็ม ที วี นะคะเอ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจกับกับกับช่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
อยากให้เปิดใจแล้วก็รอชมกับผลงานการแสดงของพวกเราทั้งคู่ค่ะ
เปิดจากค่ะ ใช่ค่ะก็พวกเราทั้งสองคนนะคะก็จะตั้งใจแล้วก็แล้วก
ถ่ายท็อด
ถ่ายอ้อใช่ถูกต้องค่ะตั้งใจถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุด
ถ่ายทอด
น้องฟิล์มยังไม่ได้มีอะไรที่เก็บงำไว้อยู่ที่แบบรอเฉลยผู้หญิงหรือเปล่า
ก็นี่แหละต้องติดตามดูไงล่ะ <laughs> อ๋อเหรอ
ฟิล์มอย่าไปบอกเขาว่า ความสัมพันธ์ของเรา
ว่ามันเป็นยังไงเหรอคะมันเป็นยังไงเหรอ
พี่
ล้อเล่นล้อเล่นแกล้งหยอก
แต่แต่ว่านี่คือแบบช่วงเทศกาลเทศกาลเรามีแบบเที่ยวไหมคะพักผ่อนเพราะ ปีนี้เราก็แน่นๆใช่ไหม
อยากจะลากเขาไปแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะแบบเขามีธุระแบบกับครอบครัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ชวนหรือยัง
ชวนตรงนี้เลยได้ไหมล่ะ
เอาดิเอาดิ
ไปเที่ยวกับพี่ไหม
ไปที่ไหนพี่ไปที่ไหน
คริสต์มาสนี้
ไปไหนอะ เดี๋ยว
หลังไมค์
แต่มีมาอยู่กันเต็มเลย
อ๋อเหรอนี่หลังไมค์พี่
ใช่ใช่หลังไมค์ใช่หลังไมค์
เดี๋ยวชวนไปเที่ยวเดี๋ยวจะชวนไปเที่ยว
ถ้าถ้าถ้าได้ไปนี่คือแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นแบบรูปเลิกอะไร
อาจจะถ่ายให้ติดเส้นผมอะไรเงี้ยให้รู้ว่าไปด้วยกันแอบแอบ
แอบอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ติด ติดมืออะไรเงี้ย
อ่า
จะได้ไม่ดูเหมือนแบบยังไม่ประกาศไง official อะไรเงี้ย
เราเมื่อไหร่ประกาศคะ
ตอนนี้เลย
พี่
หยอก
ยอม
นี่มันแฟนแบบก็หายใจรอเลยนะแบบ
หนูอยากเช็คโทรศัพท์ตอนนี้หนูตื่นเต้นอะ
ฟิล์มเองก็กั้นหายใจฮะ
เช็คให้หน่อยได้ไหมคะตอนนี้เป็นไงเอ่ยกระแส
แท็กแท็ก
แฮชแท็ก NamtanFilm
อยากรู้ real time
อยากรู้มาก
อยากรู้แล้วถาม
real time เลยสุด
real time สุด
ลุ้นว่าเขาจะยังไงดีคะแท็กมันจะยังไงบ้าง
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้วันนี้เขาน่าจะไม่ได้เล่นแท็กหรือเปล่าพี่
อุ้ยตื่นเต้นอะ อ๋ออาจจะไม่ได้เล่นแท็ก
เออวันนี้วันนี้น่าจะไม่ได้เล่นแฮชแท็กหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นแท็กไม่เป็นไรแต่ว่าอยากอ่าน feedback มากๆ
อ่าน feedback
อาจจะแท็กถึงอาจจะไม่ได้แบบว่าดันเอ็นการแต่ว่าอาจจะแบบ
อ่ะได้
พี่พี่ว่าไงคะน่าดูไหมคะ น่าดูนะคะสุดๆไปเลย
ว่าดูขอดูเลย
โอเคได้เล่นตรงนี้เลยไหมคะ
ๆได้เลย
กรีดการ์ดเลยเหรอคะ แนวใหม่ๆเปิดใจไหมคะเปิดใจรับไหมรับนะ
เอาแนะนำให้
อะไรคะน่าดูมากโอเค
อ๋ออ๋อ
โอเคก็เขาอยากแบบอยากให้เล่นพีเรียดอยากให้เล่น gay parent แบบ
ใช่
เรามาแบบใหม่
เซอร์ไพรส์
แฟนๆคือไม่ต้องมีใครไปแก้บนเลยดีทั้งนั้นน่ะ
ไม่มีไม่มีใครเสียตังค์สักบาท
เออเพราะใหม่เกิน
ไม่มีใครต้องแจกตังค์อันนี้ก็ยินดีด้วยที่ไม่ต้องแจกเงิน
หรือเราจะแจกดี
คือกำไร
เดี๋ยวถ้าอยากดูมากๆนะเดี๋ยวขอไปอ่านคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์ไหนถูกใจเดี๋ยวแจกตังค์
เออ
อ่ะไหนๆแล้วแบบว่าคริสต์มาสแฟนๆนิดนึงไหมคะ
ค่ะก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ
ค่ะก็เอ่อปีเก่าผ่านไปนะคะปีใหม่ผ่านมาก็เรื่องที่ไม่ดีที่อยู่ในปีเก่านะคะก็ทิ้งมันไว้แต่ว่าก็เก็บมันไว้เพื่อที่จะเป็นบทเรียนให้เราได้เติบโตขึ้นค่ะก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ